มาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ยานพาหนะ Legend เนี่ย รอบที่แล้วฮอ Legend เพิ่งจะมา โอ้อะไรวะเนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ รอบนี้ ขอเป็นมัสแตงอ่ะ เปลี่ยนเป็น Lamborghini ได้ไหม Ferrari ก็ได้ ก็กราบสวัสดีนะครับผมพบกับผมชีวะนะฮะ กับเกม Call of Duty Mobile Thailand กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ตัวเกมก็ได้ทำการอัปเดตนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ เป็นยานพาหนะ Legend อีกแล้วนะครับ มาแล้ว ซึ่งอยากจะบอกว่าแม่งโคตรเกลือเลย โอ้โห เปิดไปจนจะหมดกระดานแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ Legend สักอันเลย เห็นแล้วเหนื่อยใจจริงๆนะครับ ก็จะมีอันแรกเลยที่ทุกคนหมายปองเนี่ย ผมว่า ทุกคนน่าจะสนใจนะ ตัวเนี้ย ก็คือเป็น ร่ม Legend นะครับ ว่าก็ ดูล้ำดีนะ ดูแบบอนาคตดี แบบใสๆ เงาวับเลย ก็มีท่าทางนะครับ มีเป็น ตัวร่อนนะฮะไม่รู้เรียกอะไร แล้วก็เป็นกระเป๋า ตัวใหม่นะครับ ซึ่ง ก็ ไม่เท่าไหร่นะ เฉยๆ มีตัวละครตัวใหม่ ซึ่งก็ไม่อยากจะได้เลย แล้วก็ รางวัลใหญ่สุดนี่น่าจะเป็น ตัวรถที่มีปืนข้างบนน่ะ ซึ่งผมว่าแม่งเฉยๆว่ะ รอบหน้านี่ขอเป็น Mustang ได้ไหม ที่เป็นแบบเปลี่ยนเป็น Lamborghini เลย ไม่ก็ Ferrari อะ ไม่ก็รถไอ้ที่มันนั่งได้4คนอะเหมือนรถเก๋งอะเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ก็ลองไปดูชื่อเอาแล้วกันใน loadout ไม่ใช่ใน loadout ในกระเป๋านะ แม่งอันเดียวกันปะวะ <laughs> แล้วก็เป็น calling card แล้วก็เป็น สโนว์บอร์ดนะครับ มีเป็นคลาสของพยาบาล ก็ขวาน ซึ่งดูดิ เปิดมา 1 2 3 4 5 ก็ยังไม่ได้ Legend สักอันเลย ครึ่งกระดานละ เดี๋ยววันนี้ ก็ ที่อยากได้จริงๆก็คือเป็นร่มนี่แหละครับ รถจริงๆผมว่า เฉยๆงั้นๆน่ะ ตัวละครก็แน่นอนไม่เอา สนใจแค่ร่มเลยตอนนี้ อ่ะ เปิดต่อเลย ผมว่าไม่ต้องลุ้นแล้ว ได้พยาบาลนี่ชัวร์ ไปเลย 450 CP
จัดมาดิ เอาแบบบัมบัมมันน่ะ
กูว่าแล้ว อ่ะ 900 CP เนี่ย ขอนี้แล้วพอเลย จะ what the fuck เฮ้ยเห็นแล้วเหนื่อยใจเลย อ่ะดูอัตราการออกหน่อย เฮ้ย 75% ต้องมาแล้ว รูปรีเจนนี่ต้องมาแล้ว ปึ๊ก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 อย่านะตัวละครมีออกนะโอเค เรียบร้อยในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับร่มรีเจนติดตั้งไปเลย ประมาณ นี้เดี๋ยว ไปดูใน โหลดเอาสักหน่อย เป็นไงครับ สวยดีนะ เอ้าถอดทำเผือกเลยล่ะ แล้วก็ท่าทางตัวใหม่นะเดี๋ยวทำให้ดูหน่อย นี่ครับท่าทางตัวใหม่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตัวนี้ เหมือนวาดภาพนะฮะแล้วก็หยิบให้โชว์ แล้วก็จะมีสโนว์บอร์ด ที่ผมได้นะ อยู่ไหนวะ ยานพาหนะใช่ไหมยานพาหนะ นี่ครับ ก็ งั้นๆอ่ะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ เสียทรัพย์ไปประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ตอนแรกผมมีประมาณ600กว่า CP ผมก็สุ่มไป5ครั้งอย่างที่เห็นแหละ5ครั้งแล้วก็5ครั้งผมก็เติมมาอีก 3,000 CP นะครับกระดานนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ แต่รถนี้ผมไม่ค่อยประทับใจนะเอาจริงๆเลย เดี๋ยวไปโดดให้ดูสักหน่อยนะครับว่า จะโดดแล้วก็ออกอ่ะไม่มีอะไรหรอก อ่ะมาครับก็เดี๋ยวจะมาโดดให้ดูกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเป็นแบบ ใสๆมันในรูปหรือเปล่า ฟึบ ฟึบ ว้าวเฮ้ยสวยนี่ ใช้ได้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ประมาณนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับแรงเอ้ยไม่ใช่แรงเว้ย <laughs> กับร่มรีเจนนะครับผมอันนี้นะ อันนี้มันปีกเนี่ยร่ม นะครับก็ สวยงามนะครับสวยงามผมว่าสวยดูล้ำๆดี นะครับก็ลองไปเปิดหากันดูนะครับแต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าแม่งเกลือชิบหายนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลืมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไป สุ่มไอ้เจ้าพวกเนี้ยก็ต้องเติมใช่ไหมผมก็มีร้าน เติมเกมดีๆมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นร้าน OVER TOP UP นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ ก็จะมีแพ็คให้เลือกตามนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะว่าถูกกว่าเติมเองในเกมนะครับ ผมสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้แหละ ไปแล้ว